ตรีภรภัทรคู่นางเอกดังครั้งแรกหวังโกยเรตติ้ง ปังหรือพัง คู่นางเอกดังครั้งแรกหวังโกยเรตติ้ง ล่าสุดตรีภรภัทรแจ้งเกิดจากเรื่องนี้ถูกถามหลังขึ้นแท่นลูกรักช่อง ตรีภรภัทรพระเอกมากแรงของช่องวัน สามสิบเอ็ด โดยล่าสุดตรีได้ประกบนางเอกดังอย่างเฟิร์นนพจิราเป็นครั้งแรกในละครเรื่องเวลากามเทพซึ่งได้ออนแอร์ตอนแรกในวันพุธวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเปิดฉากได้อย่างลงตัวในฉากที่ตรีอาสามาช่วยงานศิลปะของเฟิร์นที่สโตจังหวะที่พอสมศรีเฟิร์นก็นึกสนุกเปิดศึกละเลงสีใส่ตรีก่อนหนึ่งแมตช์ด้านตรีก็เอาคืนทันที ทั้งคู่ก็วิ่งไล่จับหยอกกันไปมา แต่แล้วเฟิร์นดันวิ่งไปสะดุดกับสายไฟเข้า ตรีรีบพุ่งเข้ามาประคองกอดไว้ในอ้อมอก แล้วใช้ skill การทรงตัว move on หมุนเป็นวงกลม ทั้งคู่อยู่ในอ้อมกอดกันและกัน จังหวะที่ตรีเฟิร์นเงยหน้าสบตากัน สายตาทั้งคู่เต็มไปด้วย inner รักล้นจอเลยทีเดียว โดยตรีได้แจ้งเกิดจากละครเรื่องพาตั๋วข้าที่ทำให้มีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โอ้โห เพิ่มมากขึ้นเยอะมากผมยังตกใจเลย คือเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวดีใจมาก เขามายืนรอเรา เราก็อยาก service take care เขา entertain เขา เพื่อให้สมกับการที่เขารอเราและสนับสนุนเราฮอตขนาดนี้ความเป็นส่วนตัวหายไปเยอะไหม ก็ยังความเป็นส่วนตัวอยู่ ก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีมีเรียนด้วยอย่างเวลาไปไหนมาไหน ผมก็ไม่ต้องพรางตัวนะ เดินปกติได้มีคนเข้ามาขอถ่ายรูปบ้าง อย่างล่าสุดน้องในหมู่บ้านไม่ได้เจอกันเลย ผมเดินออกมาพอดีก็มาขอถ่ายรูปอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กไม่เคยทักอะไรอย่างนี้ เขาเห็นเราในโทรทัศน์ก็ดีใจ ฝากบอกตรงนี้เลยนะว่าเข้ามาได้นะ มีคนบอกว่าผมเป็นหนุ่มฮอตแต่ส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้น ผมยังใช้ชีวิตปกติยังเป็นเหมือนเคยไม่เปลี่ยนตรีก็คือตรี คนรู้ว่าผมเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น หรือถ้าใครยังไม่รู้จักมาทำความรู้จักกับผมได้ กลัวไหมกับกระแสมาเร็วไปเร็ว ผมว่าผมไม่ได้มาเร็วผมค่อยๆมามากเลย ก่อนหน้านี้ผมมีผลงานมาหลายเรื่องแล้ว คนอาจจะจำได้บ้างไม่ได้บ้างทำให้ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมมาเร็ว ผมรู้สึกว่าเราค่อยๆมาหากกระโดดก็เป็นการกระโดดทีละขั้นมากกว่า ผมไม่ได้ยึดติดกระแสในวันนี้ว่าหลังจากนี้เราจะต้องเท่ากับวันนี้ สำหรับผมการเป็นนักแสดงสำคัญมากกว่ากระแส กระแสเหมือนเป็นกำลังใจมากกว่า นอกจากนี้ยังมีแฟนๆบางกลุ่มได้ตั้งโพสต์ถามว่า ตรีภรภัทรคือคนที่ช่องดันมากที่สุดในยุคนี้ถูกไหม ซึ่งงานนี้มีแฟนๆต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็น อาทิ ตรีเล่นละครดีมาสายฝีมืออาจทำให้นึกถึงกัปตัน ดันไม่ดันคิดดูเอาเล่นไม่กี่เรื่องได้ประกบตัวแม่อย่าง มารี เราตอรีน่าดันอยู่นะตัวจริงหล่อมาก แถมเล่นละครฝีมือดีขึ้นกล้องอยู่ สมควรแก่การดันเพราะฝีมือดีจริงและอีกมากมายซึ่งตรีถือเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่น่าจับตามองมากเลยทีเดียว ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องข่าวสดไหมทันใจ ของพวกเราและอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ